สวัสดีค่ะ กรสาวเกาะชาแนลเนาะจ้ะ มาอัปเดตสวนผักคือเก่า <laughs> สะระแหน่ตัดไปแล้วเนาะจ้ะ มื้อที่กรถ่ายมื้อนั้น ก็ตัดไปแล้ว ตัดให้แบบว่าให้จำเลยเนาะ เอาให้เขาขึ้นมาใหม่จั่งค่อยสิอ่อนดีจั่งซี้นะจ้ะ นี่ทางนี้สำหรับกินได้แล้ว <laughs> ก็เลยตัดฝั่งทางนั้น ตัดแบบให้จำเลยจ้ะ นี่จ้ะ ตัดแบบจำเลยเนาะจ้ะเนาะ มื้อที่กรถ่ายทำก็คือมื้อวันอาทิตย์เนาะจ้ะ วันที่ 23 พฤศจิกายนเนาะจ้ะ โอ้ย บ่มีหยังดี อัปเดตแล้วก็มาตื่นเต้นกับอันนั้น บักถั่ว <laughs> บักถั่วออกดอกแล้ว แปลงนี้กรปลูกอันนั้น กรปลูกก่อนเพื่อนเนาะ ก็เลยออกดอกแล้ว มึงเนี่ย ถั่วของกรออกดอกแล้ว กรถอนหญ้าเนาะ กรถอนหญ้า ถอนหญ้าพรวน นี่จ้ะ ว่าหญ้าอัน จะเห็นอันแนวพรวนกรอยู่เนาะจ้ะ แนวพรวนมือ อันนั้นกรถอนบ่ทันได้แล้วอยู่เด้ เหลืออัน ถอนได้มื้อละเล็กมื้อละน้อยเนาะ ถอนกันก็พรวนหญ้า อัน ย้านเขาขึ้นมาเร็วจั่งซี้แหมจ้ะ ลุ้นอยู่จ้ะ ลุ้นว่าสิออกลูกออกผลออกหมากออกเต้าบ่ <laughs> ออกดอกแล้ว ดีใจที่ออกดอกเนาะจ้ะเนาะ ออกดอกแล้ว ออกดอกแล้ว ประมาณเดือนหนึ่งว่าออกดอกนี่ โอ้ย อาทิตย์หน้าเราสิได้เก็บบ่ อันนั้นจ้ะ ก็มีแนวกัดใบอยู่ มีแนวกัดใบอยู่ เฮ็ดใบหยิกใบงอเนาะจ้ะเนาะ ออกดอกแล้วจ้ะ แต่ละดอก <laughs> นี่ล่ะจ้ะ คันเราปลูกหยังเราก็จะดีใจเนาะจ้ะ ดีใจถ้าเขาออกดอกออกผลเนาะจ้ะเนาะ <laughs> ว้าย ออกแล้ว แปลงนี้แปลงแรกหมู่เนาะ ออกแล้วจ้า ออกแล้วจ้า อันนี้บักถั่วฟิลิปปินส์จ้า พันธุ์ถั่วฟิลิปปินส์ พันธุ์ถั่วฟิลิปปินส์เนาะจ้ะเนาะ โอ้ย ถั่ว อันนั้นนั่นปลูกกันหลังแปลงนี้อยู่จ้ะ ก็เลยบ่ทันได้ออก หญ้าก็ทันได้ถอนแล้วดอก <laughs> แต่ว่าถอนทางนี้ก่อน ออกดอกแล้วจ้า นี่จ้ะ ออกดอกแล้ว กระเจี๊ยบอัน เขาเกิดขึ้นมาแม่จ้ะ ก็เลยอันนั้นเอาไว้จั่งซี้นะจ้ะ เอาไว้แปลงละต้นสองต้น แต่อันทางนี้หลังจากกระเจี๊ยบไปนี่ หม่องนี้เป็นบักถั่วอันหน่วยสีม่วงไหมจ้ะ หน่วยสีม่วงเนาะจ้ะเนาะ เขาเอิ้นบักถั่วปีบ่ อันนั้นแฟนก่อนลาวหาเม็ดบ่เห็น ว่าก่อนเสี่ยงว่าซั่นว่ามื้อนั้น ก่อนเอาลงมาให้แล้ว จั่งใดมาปลูกก่อนก็เลย โอ๊ย อันบักถั่วคืออยู่นำอันก่อนเจ้าปลูกอีหยังซั่นดอก เห็นอยู่ในตู้เย็นอันใดก็ปลูกอันนั้นล่ะพะนะ <laughs> จั่งใดมาปลูกบักถั่วม่วง งึดหลาย อันลูกค้าบ่ค่อยมักบักถั่วม่วงปานใดเนาะจ้ะเนาะ สงสัยอันบักถั่วม่วงสิได้ปลูกกิน บักถั่วม่วงนี่ออกลูกช้าเด้อจ้ะ ออกลูกช้า แต่คันเวลาเก็บผลผลิตน่ะ เก็บได้โดนอยู่ แต่ว่ารอบนี้มาลุ้นกันว่าจะเก็บได้โดนบ่จั่งซี้นะจ้ะ พริกแปลงข้างๆ น่ะก็ถอนหญ้าแล้วๆ เหลือบักถั่วเนาะจ้ะ ค่อยๆ เฮ็ดอยู่นี่แหละ <laughs> เก้าอี้นั่ง <laughs> โอ้ย บักถั่วม่วง อันนี้บักถั่ว ออกดอกแล้วดีใจเนาะจ้ะ ดีใจ ดีใจ นี่จ้ะ ออกดอกแล้ว แปลงข้างๆ ก่อนเห็นดอกหนึ่ง บ่ทันได้ออกเนาะจ้ะ นี่จ้ะ ก่อนก็ถอนหญ้าพรวนดินให้เขาเนาะจ้ะ ถ้าอยู่บ่นั่นก็อันนั้น หญ้าก็เกิดดูดู นี่จ้ะ รอบนี้ก่อนปลูกอยู่ห้าแปลงเนาะ จะมีถั่วไทยอยู่แปลงหนึ่ง ถั่วไทยก็เริ่มออกแล้วจ้ะ โอ้ย ดีใจจะได้เก็บถั่วใส่ปีใหม่พอดี มีใบอันเหี่ยวจักหน่อยอยู่เดิ เพราะว่าลมแฮงมื้อนั้น เดี๋ยวเฮาไปเบิ่งถั่วไทยเนาะจ้ะเนาะ แปลงถั่วไทยเนาะจ้ะ ก็เห็นออกดอกแวบๆ เนาะจ้ะ นี่ เดี๋ยวถ่ายอันนี้ไปให้เบิ่งนำเลย มีกระเจี๊ยบนำจ้ะ <laughs> อันกระเจี๊ยบอันจะเห็นต้นละแปลงสองแปลง เพราะว่าก่อนเห็นอันต้นเขาก่อนก็บ่ถอนออกเนาะ ก่อนก็เลยเอาไว้เลย ก็พอได้เก็บอยู่จ้ะ เก็บได้ห้าหกหน่วยอยู่จั่งซี้แหมจ้ะ กระเจี๊ยบเนาะ นี่จ้ะ ต้นสูงคักแล้ว ใกล้สิเบิดลูกแล้วล่ะจ้ะ ต้นสูงคักแล้ว ใกล้สิเบิดลูกแล้วล่ะ กระเจี๊ยบนี่ ก็เลยจ่งไว้ต้นละอัน <coughs> แปลงเขาอันเม็ดเก่าเขาล่ะจ้ะ เขาขึ้นมาเองซี้นะจ้ะ ข้อยก็เลยเอาไว้เลย คันเฮาตั้งใจหว่านแท้ๆ น่ะ บ่ได้ผลเนาะจ้ะ ข้อยก็เลยจ่งไว้นำแปลงบักถั่วจั่งซี้ล่ะ <laughs> จะมีทุกอย่างซี้นะจ้ะ <laughs> แต่ละแปลง อันนี้ก็อันรอบรุ่น อันนี้ก็ปลูกรุ่นหมู่นี่ ก็เลยบ่คันได้นั่น พยายามถอนหญ้าอยู่จ้ะ ถ้าบ่ว่าง เดี๋ยวเฮาไปเบิ่งแปลงถั่วไทย ปู๊นน่ะ ถั่วไทย นี่จ้ะ ย่างมานำกันโลด กว่าที่แรกกำลังสิหยุดกล้อง นี่จ้ะ อันนี้ก็กระเจี๊ยบเนาะจ้ะเนาะ กระเจี๊ยบนี่ ข้อยก็จั่งซี้ล่ะ สิมีฮอยน้องหมาอยู่ อันนี้ผักบุ้งตอสอง ข้อยก็สิถอนหญ้าไว้ สิบ่หดปุ๋ยดอกจ้ะ สิถอนหญ้าไว้ให้เจ้าของกิน แล้วก็ให้หมู ตัดให้หมูซะ สองแปลง นั่นน่ะ ผักบุ้ง <coughs> จ้า มื้อนี้เฮา บักถั่ว บักถั่ว เอา สิไปทางใด สิถ่ายทางใด นี่จ้ะ บักถั่ว อันนี้ถั่วไทยเด้อจ้ะ แปลงนี้ถั่วไทย บ่ได้เฮ็ดสัญลักษณ์ไว้ แต่ก็จำได้อยู่เนาะจ้ะเนาะ นี่จ้ะ หญ้าก็มาแล้ว ตรงนี้ปลูกบักพริกใหญ่ไว้ต้นหนึ่ง เพราะว่าแต่กี้มีน้องปูจั่งซี้แหมจ้ะ หลุมน้องปูเนาะ ก็เลยปลูกกัน แม่นเฮาลงในไว้ เขาก็สิมากินจั่งซี้แหมจ้ะ <coughs> นี่จ้ะ อันนี้ถั่วไทยเด้อจ้า ถั่วไทยก็ออกดอกแล้วเนาะจ้ะเนาะ ถั่วไทยแต่กี้ก็เอาเม็ดมาจากไทยเนาะจ้ะเนาะ แต่ก่อนโควิดพู้นนะ บัดนี้ก่อนก็เลยได้เอาพันธุ์เองเนาะจ้ะ แต่ซุมื้อนี้บ่ได้เอาพันธุ์ดอกจ้ะ พันธุ์มันเหลืออยู่ ที่ก่อนเอาเอง ซุมื้อนี้ก็เลยปลูกถั่วฟิลิปปินส์ คันเบิดชุดนี้ ถั่วไทย คันเบิดเม็ดแล้วก่อนก็สิได้ปลูกแต่ถั่วฟิลิปปินส์ล่ะจ้ะ เพราะว่าบ่ อุ้ย เขาคือร่วง เขาคือร่วงเม็ด ดอกร่วงเนาะจ้ะ เบิ่งก่อนว่า มีเขาออกทั่วไป ร่วงไหมจ้ะ ร่วงมาจากอันใด อุ้ย สงสัยเขาร่วงมาออกจากอันนี้ สงสัยบางที่เขาบ่ทันได้ออกหมากเนาะจ้ะเนาะ แล้วเขาก็ร่วงเลย แม่นบ่ รุ่น อุ้ย ดีใจ ดีใจเด้อจ้ะ <laughs> โอเคค่ะ ก่อนนั้น เดี๋ยวก่อนมาอัปเดตให้เบิ่งใหม่เนาะจ้ะเนาะ ช่วงนี้สิมาดูอยู่ เพราะว่าดีใจแล้วจ้ะ มีถั่วแล้ว โอเคค่ะ ก็ขอขอบคุณ ขอบคุณพี่ๆ เพื่อนๆ ทุกท่านเด้อค่ะ ที่มาส่งกำลังใจให้ก่อนเนาะจ้ะเนาะ ดอกถั่วคือสวยแท้ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ